และเว้นระยะห่าง 1.2 เมตรค่ะ
หนึ่งชุดต่อ30 บาท
อ๋อต่อ30 บาท
แล้วแต่คนหิ้วเนาะ
อ่าชุดหนึ่งเนี่ยก็คือตกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น4 ชิ้นฟรีหนึ่งก็100บวกค่าหิ้วก็130
อ๋อตรงนี้เนี่ยคือก็เป็นรายได้พิเศษเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กระแสตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นกระแสอะไรฮะเป็นขนมปังประเภทไหน
มันจะเป็นขนมปังนม
ฮอกไกโด
ฮอกไกโดอ่ะ
อ๋อ
แต่ของเขาอร่อยนะที่ชิมแล้ว
อืมเขามีกี่ไส้ฮะ
มีสองไส้มีไส้นมกับไส้ช็อกโกแลต
อืม แล้วตรงนี้เนี่ยคือเขาจะเปิดขายจนถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ย
31
31ใช่ไหม
ใช่
อ๋อหลังจากวันนี้แล้วเนี่ยเราจะมีหิ้วอีกวันอีกกี่วันฮะ
ส่วนมากจะหิ้วเสาร์อาทิตย์ค่ะหยุดงาน
อ๋ออ๋อหยุดงานเนาะก็คือหารายได้พิเศษ
นี่ก่อนเลิกงาน
จันทร์ถึงศุกร์ทำงานประจำค่ะ
อ่าฮะแล้วขนมปังตรงนี้อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ
มากับสาย
อร่อยฟัน
เออ
ครีมก็กินได้นะ
ธงเลยฮอกไกโด
อ่าฮะ
ไม่หวาน
กับช็อกโกแลต
อืมแล้วตรงเนี้ยคือเราทราบได้ไงว่าเขามีขายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ดูตามโซเชียลพวกเพจ
ใน
อืม
ขนมตามเฟซนะส่วนมาก
อืมแต่กระแสนี้คือจะดังกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ